เรามาฟัง เสียงอ่านเล่าโดยภารโรงของพระเจ้า คู่อุปถัมภ์อัครทูต ของศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อนและ คู่อุปถัมภ์อาจารย์สมบัติจันทร์ก้อน จากการรับใช้และข้อเขียนจากหนังสือที่ท่านได้บันทึกเอาไว้ที่มีคุณค่ามากในการที่ฟังและศึกษาใคร่ครวญ พิมพ์เขียวของมนุษย์เป็นฉบับพิเศษ มนุษย์ตั้งคำถามและพยายามหาคำตอบว่า มนุษย์เป็นใครมาจากไหน อยู่ในโลกนี้ทำไม และตายแล้วไปไหน ไม่มีใครหรือหนังสือเล่มใดให้คำตอบได้ดีที่สุดเท่า พระคัมภีร์ เพราะพระคัมภีร์นี่แหละคือพิมพ์เขียวในการสร้างมนุษย์ ของพระเจ้า เรามาฟัง คู่อุปถัมภ์ ศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อนและอาจารย์สมบัติจันทร์ก้อน พิมพ์เขียวของมนุษย์ จากในพระวจนะปฐมกาลบทที่1ข้อที่26ถึงข้อ28แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ ตรัสแก่เขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน คำถามยอดฮิตของมนุษย์ก็คือ เราฟังท่านเล่าจากข้อเขียนนะครับ ของคู่อุปถัมภ์ 1. มนุษย์เป็นใคร มาจากไหน 3. มนุษย์อยู่ในโลกนี้ทำไม 4. มนุษย์ตายแล้วไปไหน ทั้งหมดเป็นคำถามที่มนุษย์ทุกคน ต้องหาคำตอบและคำตอบนั้นแหละจะกำหนดชีวิตของผู้นั้นเอง ในโลกใบนี้มีทฤษฎีมากมายที่พยายามจะตอบคำถามว่ามนุษย์เป็นใคร เช่นครั้งหนึ่งเพลโต เคยกล่าวกับนักศึกษาที่ท่านสอนว่าสัตว์คือสัตว์สองเท้าที่ไม่มีขนอย่าง ไก่ เรามาฟังกันต่อเลยครับ ทฤษฎีของท่านจบลงที่รุ่งขึ้น นักศึกษาคนหนึ่ง นำไก่ที่ถอนขน มาวางบนโต๊ะแล้วก็กล่าวกับท่านว่า นี่คือมนุษย์ของอาจารย์ ทฤษฎีของชาญคาดาวินกล่าวว่า มนุษย์วิวัฒนาการมาจากสัตว์ เซลล์ชั้นต่ำ แล้วมาเป็นลิง แล้วก็มาเป็นคน ซึ่งทฤษฎีนี้ในปัจจุบันก็ถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง บ้างก็ให้คำตอบว่ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ คำตอบที่ได้นั้นไม่จุใจมนุษย์หรอกครับ ใครบ้างล่ะจะอยากเชื่อว่าตัวเองมาจากสัตว์ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเมื่อมีใครด่าเราว่าเป็นสัตว์ เราก็โกรธกันทั้งนั้น ทั้งๆที่ความจริงหากสัตว์เป็นบรรพบุรุษของเรา เราก็ไม่ควรที่จะโกรธที่เขาด่าเราเช่นนั้น แต่เพราะลึกๆมนุษย์รู้ว่าเราไม่ใช่สัตว์ เราสูงกว่าสัตว์ มนุษย์จึงพยายามที่จะค้นหาคำตอบของคำถามนั้นต่อไป ในขณะที่ผู้เชื่อพบคำตอบนั้นแล้ว เพราะพระคัมภีร์ได้ให้คำตอบในเรื่องนี้ที่ชัดเจนที่สุด แล้วทุกวันนี้ยิ่งวิวัฒนาการก้าวหน้า วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ความรู้เพิ่มทวีคูณขึ้น เรายิ่งพบความจริงในพระคัมภีร์มากขึ้นทุกวัน 1. มนุษย์เป็นใครมาจากไหน คำตอบจากพระคัมภีร์ก็คือมนุษย์เป็นพระฉายาของพระเจ้า มนุษย์มาจากพระเจ้า 1.1 มนุษย์เป็นพระฉายของพระเจ้า จากปฐมกาลนั่นแหละครับ คือบทที่1ข้อที่26ถึงข้อที่28 และพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศและฝูงสัตว์ ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ ตรัสแก่เขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน พระฉายาหรือพระฉายคือรูปเหมือน มนุษย์เป็นรูปเหมือนของพระเจ้า ไม่ใช่เหมือนทางกายภาพ แต่เหมือนพระเจ้า ทางพระเจ้าทางศีลธรรม ทางคุณธรรม ทางปัญญา ทางความสามารถ มนุษย์ไม่ได้มาจากสัตว์ แต่มนุษย์มาจากพระเจ้า มนุษย์จึงมาจากที่สูง ไม่ได้มาจากที่ต่ำ เพราะมนุษย์มาจากที่สูง มนุษย์ทุกคนจึงใฝ่ดีและใฝ่สูง พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง ดังนั้นในทัศนะของพระคัมภีร์ ชายและหญิงมีเกียรติศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ซึ่งต่างจากหลักการของบางศาสนาที่มีข้อจำกัดและความเหลื่อมล้ำทางเพศทำให้เกิดปัญหามากมายนั่นแหละครับ เรามาฟังกันต่อทางกายภาพของมนุษย์ด้อยกว่าสัตว์ แต่มนุษย์เหนือสัตว์ที่ปัญญา ร่างกายมนุษย์อ่อนแอกว่าช้างแรดและสัตว์ใหญ่ แต่มนุษย์นำสัตว์ใหญ่มาใช้แรงงานได้ สายตามนุษย์ไม่แหลมคมเท่าเหยี่ยว แต่มนุษย์ นำรังสีคลื่นแสงมาใช้ประโยชน์ได้ มนุษย์ว่ายน้ำสู้ปลาไม่ได้ แต่มนุษย์สามารถสร้างเรือดำน้ำได้ มนุษย์บินสู้นกไม่ได้ แต่มนุษย์สามารถสร้างเครื่องบินอยู่บนอากาศได้ นั่นเพราะมนุษย์มีปัญญาจากพระเจ้า จึงอยู่เหนือทุกสิ่งและครอบครองสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง น่าคิดนะครับ ข้อคิดของท่านแบ่งปันหนุนใจจากคู่อุปถัมภ์ที่ให้เราเห็นชัดเจนและเข้าใจได้ มาฟังกันต่อครับ มนุษย์ต่ำกว่าพระเจ้าเท่านั้น มนุษย์สูงกว่าสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ดังนั้นคนที่เป็นคริสเตียนจึงไม่ได้ไหว้สิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ พืช แร่ธาตุ ฤกษ์ยาม วันเดือนปี หรือคน เพราะพระเจ้าทรงสร้างเราเหนือสิ่งนั้น และเราต่ำกว่าพระเจ้าเท่านั้น ในสดุดีบทที่ 8 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 ท่านนำมาแบ่งปันในข้อเขียนอันนี้ เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าหน่อยเดียว และสูงกว่าสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา พระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์ พระองค์ทรงให้สรรพสิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา ข้อ 1.2 มนุษย์เป็นผู้ที่มีลมปราณจากพระเจ้า อยู่ในปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 7 นะครับ พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต มนุษย์มาจากพระเจ้า คือมีลมปราณจากพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างกายมนุษย์จากดิน แต่มนุษย์มีจิตวิญญาณจากลมปราณของพระเจ้า วิญญาณมนุษย์อาจจะมาจากลมปราณของพระเจ้า สัตว์และเทพไม่มีลมปราณจากพระเจ้า พืชมีชีวิตมีสัญชาตญาณและแต่ไม่มีจิตใจ สัตว์มีชีวิตมีสัญชาตญาณแต่จิตใจแต่ไม่มีจิตวิญญาณ มนุษย์เท่านั้นมีจิตวิญญาณ และที่มาของจิตวิญญาณก็คือลมปราณของพระเจ้า ลมปราณของพระเจ้าที่อยู่ในมนุษย์นี่แหละ คือที่มาของปรัชญาและศาสนา ลมปราณนี่แหละคือมโนธรรมและจิตสำนึกที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ ในสุภาษิตบทที่3ที่20ข้อที่27มโนธรรมของมนุษย์ เป็นประทีปของพระเจ้า ส่องดูส่วนลึกที่สุดของเขาทั้งสิ้น สัตว์เกิดชีวิตกินสืบพันธุ์และตาย แต่มนุษย์มีมากกว่านั้น คือต้องมีชีวิตที่เป็นประโยชน์และทำประโยชน์ ชีวิตที่ไม่ทำประโยชน์ก็คือชีวิตที่ไม่แตกต่างจากสัตว์ ลึกๆทุกคนรู้สึกว่าชีวิตไร้คุณค่า อย่าลืมว่าความคิดกำหนดชีวิต สงครามชีวิตคือสงครามความคิด เราคิดอย่างไรชีวิตเราก็เป็นไปอย่างนั้น ถ้าปรัชญาชีวิตถูกก็บริหารชีวิตถูก แต่ในทางตรงกันข้าม ปรัชญาชีวิตผิดก็บริหารชีวิตผิดด้วยครับ เราฟังมาถึงตอนนี้เป็นที่เราจะต้องเรียนรู้จริงๆนะครับท่านผู้ฟัง ถ้าเราคิดว่าเรามาจากที่สูงเราก็ดำเนินชีวิตอย่างสูงส่ง ในขณะที่หากเราคิดว่าเรามาจากที่ต่ำเราก็จะดำเนินชีวิตอย่างต่ำๆเช่นกัน นั่นเป็นข้อคิดจากข้อเขียนคู่อุปถัมภ์ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มาในข้อที่2มนุษย์อยู่ในโลกนี้ทำไม ที่ตั้งเป็นคำถามไว้นั่นแหละครับ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้อยู่ในโลกนี้อย่างมีวัตถุประสงค์ก็คือ 2.1 อยู่เพื่อดูแลรักษาโลก ปฐมกาลบทที่2ข้อที่15พระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดน ให้ทำและรักษาสวน ในสดุดีบทที่8ข้อ5ถึง6เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรี กับเกียรติให้แก่เขา พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าหน่อยเดียวและสูงกว่าสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา พระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์ พระองค์ทรงให้สิ่งที่ปวงนั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าหน่อยเดียวเพื่อที่เขาจะครอบครองสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ทุกวันนี้เราทราบดี โลกอวกาศคลื่นรังสีแร่ธาตุทุกอย่างอยู่ใต้เท้าของมนุษย์ มนุษย์นำทุกอย่างมาเป็นประโยชน์มาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด และมนุษย์ต้องดูแลรับผิดชอบต่อโลกด้วย พระเจ้าทรงสร้างโลกให้เป็นที่อยู่ของมนุษย์และให้มนุษย์ดูแลรักษาโลก ประเทศที่เชื่อพระเจ้าส่วนใหญ่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ประเทศที่ไม่เชื่อนั้นส่วนใหญ่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์ของตนเอง ถ้าเราดูแลโลกโลกก็จะดูแลเรา มนุษย์ต้องอยู่ในโลกอย่างเป็นประโยชน์ทำประโยชน์อยู่อย่างมีคุณค่าชีวิตที่ไม่ทำดีชีวิตที่ไม่มีคุณค่า แม้ดูหน้าตัวเองในกระจกก็ไม่สามารถ นับถือตัวเองได้ ชีวิตที่มีค่าแม้ตัวตายแต่คุณค่าสิ่งที่เราทำยังคงอยู่เป็นประโยชน์ต่อไป ในข้อ 2.2 อยู่เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของพระเจ้า ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่ 28 พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ ตรัสแก่เขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน หน้าที่ของมนุษย์ ในการอยู่ในโลกใบนี้ก็คืออยู่เพื่อขยายพันธุ์ของพระเจ้า พระเจ้าอวยพรให้มนุษย์มีลูกดก คือมีลูกที่เป็นพระฉายของพระเจ้าให้เต็มแผ่นดินโลก สังคมมีปัญหาเพราะมนุษย์ไม่ทำหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์ของพระเจ้า แต่กำลังขยายเผ่าพันธุ์ของมาร พ่อแม่เลี้ยงลูกแต่ไม่สร้างลูก เมื่อคนไม่มีคุณภาพสังคมก็ไม่มีคุณภาพไปด้วย ซึ่งต่างจากเป้าหมายของพระเจ้า วัตถุประสงค์ของพระเจ้าต้องขยายเผ่าพันธุ์ของพระเจ้า ขยายพันธุ์ที่ดี พันธุ์ที่มีศีลธรรม มีความชอบธรรม มีปัญญาอย่างพระเจ้า ด้วยเหตุนี้คริสตจักรจึงเป็นหน้าที่สำคัญในการสร้างคนดีให้กับสังคม มาในข้อ 2.3 อยู่เพื่อสืบทอดอุดมการณ์ของพระเจ้า อุดมการณ์ของพระเจ้าคืออุดมการณ์ในการทำดีในการทำประโยชน์ มนุษย์ควรตั้งเป้าสืบทอดอุดมการณ์มากกว่าสืบสกุล ตัวอย่างอุดมการณ์ของพระเจ้า กตัญญูในบ้านดีกว่าเครื่องเซ่นหน้าหลุมศพ จะมีประโยชน์อะไรที่ตอนเป็นอยู่ไม่ดูแล แต่ไปทำดีตอนที่ตายไปแล้ว โอ้โห ข้อคิดอันนี้เตือนใจเรามากๆกันลืมเลยครับ มือที่ช่วยเหลือผู้อื่น สวยงามกว่ามือที่สวดมนต์ มือของผู้ให้อยู่สูงกว่ามือของผู้รับเสนออยู่เสมอ การทำประโยชน์ไม่จำเป็นต้องรู้มาก แต่การรู้มากขึ้นก็ทำให้เราเป็นประโยชน์ได้มากขึ้นเช่นกัน การทำประโยชน์ก็คือการเติมความพอดีในส่วนที่ขาด และตัดตอนความอยากในส่วนที่เกินของคนและของสังคม ชีวิตที่อยู่อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี คือชีวิตที่เป็นประโยชน์ ชีวิตที่ทำประโยชน์ ชีวิตเราแสนสั้นที่เราจะกำจัดและทำลายวิสัยทัศน์ของเรา ตราบใดที่มีชีวิตต้องคิดเสมอว่าจะเป็นประโยชน์ได้อย่างไร พระเจ้าสร้างให้เราเป็นพระฉาย เราต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่หลายครั้งการทำดี การทำประโยชน์ย่อมมีปัญหา และอุปสรรค แต่อย่าย่อท้อ ดร.บิลลี่ เกรแฮมเคยกล่าวว่าความสำเร็จและความลำบากเป็นของคู่กัน ถ้าเราประสบความสำเร็จโดยไม่ลำบากแสดงว่ามีคนลำบากมาก่อนเรา ถ้าลำบากโดยไม่ประสบความสำเร็จแสดงว่าคนที่มาทีหลังเราจะประสบความสำเร็จ เรื่องนี้ความรู้ทางโลกให้คำตอบไม่ได้แต่พระเจ้าให้คำตอบได้ มาในข้อ 2.4 อยู่เพื่อเตรียมตัวกลับสู่นิรันดร์กาล เราอยู่ในโลกนี้เพื่อเตรียมตัวกลับสู่นิรันดร์กาล โลกนี้เราอยู่เพียงชั่วคราวแต่นิรันดร์กาลของเราอยู่กับพระเจ้า ยิ่งเตรียมตัวกับนิรันดร์กาลมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเกิดผลในโลกอนิจจังมากขึ้นเท่านั้น ผู้ที่กระตือรือร้นเพื่อเบื้องบนจะเกิดผลเบื้องล่างอยู่เสมอ พระเจ้าสอนให้เราเป็นประโยชน์ในโลกนี้แต่อย่ารักโลกหรือหลงโลก เพราะทุกวันเรามักจะหลงกันนั่นนะครับ ใน1ยอห์นบทที่2ข้อ15ถึงข้อ17อย่ารักโลกหรือสิ่งของของในโลกนี้ถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิดมาจากพระบิดาแต่เกิดมาจากโลก และโลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังล่วงไปแต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ ถ้าเราเข้าใจว่าเรื่องนิรันดร์กาลคือชีวิตหลังความตายมีจริง เราจะมีกำลังในการทำดีมากขึ้น และทำให้เราสามารถนำพรสู่โลกนี้ได้มากขึ้น คนที่บอกว่าบรรลุธรรมแล้วแต่ไม่รับผิดชอบต่อโลกไม่ได้บรรลุอย่างแท้จริง ข้อ 3 คำถามที่บอกว่ามนุษย์ตายแล้วไปไหน ในปัญญาจารย์บทที่2ข้อ 7 พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงมีชีวิต ในปฐมกาล ก็เล่ามาเรื่อยจนกระทั่งมาในข้อของปัญญาจารย์บทที่12ข้อ1ข้อ7ในปฐมวัยของเจ้าเจ้าจงระลึกถึงพระผู้เนรมิตสร้างของเจ้า ก่อนที่ยามทุกข์ร้อนจะมาถึง และปีเดือนใกล้เข้ามาเมื่อพระเจ้า จะกล่าวว่าข้าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเดือนนั้นเลยเมื่อเจ้ากล่าวอย่างนี้ พระคัมภีร์ก็บอกต่อ และผงขีกลับไปเป็นดินอย่างเดิมและจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้าผู้ประทานให้มานั้น มนุษย์มาจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นนิรันดร์ ดังนั้น มนุษย์จึงมีชีวิตนิรันดร์เช่นกัน แต่เป็นชีวิตนิรันดร์ด้านจิตวิญญาณไม่ใช่ร่างกาย กายมนุษย์มาจากดินเมื่อตายไปก็กายก็กลับไปสู่ดิน คือไม่ว่าเผาฝังจมน้ำอะไรเป็นต้นก็ไปสู่ดินนั่นแหละครับ แต่จิตวิญญาณของมนุษย์มาจากพระเจ้า เมื่อกายตายจิตวิญญาณก็กลับไปหาพระองค์ ก่อนโคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกา ที่สเปนเคยมีคำว่า เนอูปูตา หมายความว่าไกลจากสเปน คือไกลกว่าสเปนหรือไกลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จนกระทั่งค้นพบ ทวีปอเมริกาคำว่าเนจึงหลุดไปเหลือเพียง อูปูตาคือไกลกว่านี้ยังมีอเมริกา สำหรับชีวิตของมนุษย์ก็เช่นกันเราเคยคิดว่าความตายคือจุดสิ้นสุดของมนุษย์แต่แท้ที่จริงหลังเชิงตะกอนยังมีชีวิตอยู่ หลังกายสิ้นลมหายใจจิตวิญญาณของมนุษย์ยังคงอยู่เพียงแต่จะอยู่อย่างสุขนิรันดร์หรือทุกข์นิรันดร์เท่านั้น เรามาฟังกันต่อ ในพระวจนะต่างๆนั้น ฮีบรู บทที่ 9 ข้อที่ 27 มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียวและหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาชั้นใด มีกำหนดสำหรับมนุษย์ว่าทุกคนต้องตาย มีข้อกำหนดแสดงว่ามีคนกำหนด คนกำหนดนั้นคือพระเจ้า หลังความตายมีการพิพากษาแสดงว่าหลังความตายยังมีชีวิต ไม่มีมนุษย์คนใดอยากตายแต่ก็ไม่มีใครหนีความตายพ้น ในทำนองเดียวกัน หลังจากความตายนั้นต้องมีการพิพากษา แม้ไม่อยากเข้าสู่การพิพากษาก็ต้องเข้าสู่การพิพากษา เพราะเป็นกฎของพระเจ้าไม่มีใครหนีพ้น ความตายลดฐานะทุกคนลงเท่ากัน ยากดีมีจนเหมือนกันหมดแหละครับ แต่ในขณะเดียวกันความตายก็เปลี่ยนบทบาทของคนให้ต่างกัน ตามความเชื่อและการกระทำของตนในโลกนี้ คนที่เตรียมตัวสู่นิรันดร์ก็สุขนิรันดร์คนที่ไม่เตรียมตัวก็ทุกข์นิรันดร์ ในดาเนียลบทที่ 12 ข้อ 2 และข้อ 3 และคนเป็นอันมากในพวกที่หลับในผงคลีดินโลกจะตื่นขึ้นบ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์บ้างก็เข้าสู่ความอับอายและความขายหน้านิรันดร์และบรรดาคนที่ฉลาด จะส่องแสงเหมือนแสงฟ้า และบรรดาผู้ที่ได้ให้คนเป็นอันมากมาสู่ความชอบธรรมจะส่องแสงเหมือนอย่างดาวเป็นนิจนิรันดร์ นี่คือคำแบ่งปันของคู่อุปถัมภ์ใน หนังสือที่ผมนำมาอ่านให้ท่านฟังใคร่ครวญนี่เป็นพิมพ์เขียวของพระเจ้าฉบับต้นฉบับแบบย่อๆเท่านั้นเองซึ่งยังมีอีกหลายตอนของพิมพ์เขียวของพระเจ้าที่จะนำมาอ่านและให้ท่านได้ฟังเพื่อเป็นข้อคิดและที่จะใคร่ครวญในการดำเนินชีวิตต่อไปและได้รับพระพรขอบคุณคู่อุปถัมภ์อัครทูตที่ให้พระพรแก่เราด้วยการฟังถ้อยคำของท่านในวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ